บรรยากาศเตะตะกร้อครับวันนี้ นี่ครับ เอาปูนวีโชว์หน่อยดิโชว์สเต็ปหน่อย ดู ฮึบโอ้ เฮ้ย โอ้
ใจเอาลง
อันนี้เห็นคุยโม้คุยนักคุยหนา เพราะว่ามาดูจริงโอ้โหอะไรเนี่ย
อาจารย์
นี่ครับนิ่งครับนิ่งโอ้โหตีลูกนี้โอ้โหลูกนี้ออกครับ ออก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 
มาอย่างผมลงอย่างหมาเลย
โอ้พ่อเศร้า
แกเจอแน่ไอ้บุญ
อยากเจอก็มาได้นะครับบุญยวีบอกนะครับ
เดี๋ยวเจอปุญญวี
ไว้ว่าตีผมตาย
ทำทรงนะ
สมัยนั้นคืออันพักรักษาตัวใช่ไหม
แมว
เพิ่งมาซ้อมได้ประมาณ2 วันนะครับนี่
ตาแข็งมากค่ะลูก เก็บหนัก
โอ้ยขอโทษ
ได้แล้ว
อยากเต้นก็ว่า อยากเต้นก็บอกเพลงประจำตัว
กล้วยนี่แค่สูง
ของฟานนั่น
ห่างเลย
ฟาน
ว่าบรรยากาศฟ้าร้อง
อันนี้เหมือนฝนจะตกนะครับวันนี้ <coughs> ฝนตกรินดินนะครับ ปึ๊บ
เอาเลย
มองก็ไม่เคยเห็นแล้วนี่
เป็นน้ำหรือเปล่า
มืด
พึ่งมาวอร์ม
เหรอ
พึ่งได้แต่ตีสักวัน
ว่าจะเป็นเขาจริงเลย
ไป
ผมนะจ๊ะ
ฟานเลย ฟาน
ผมเก่งนะจ๊ะ
เนี่ยเอาไปฟาน
ย่าย่า
ครับดูคนมากกับผมครับ
ฟานไป ขนาดถ่ายคลิปเลยยังเตะเลยเหรอ
อ่ะปุญญวีปิดรายการหน่อยปิดรายการหน่อย
ใครอยากเจอก็มาได้นะครับ ผมอยู่ที่สนามตะกร้อสันติพัฒน์นะครับ
นี่
เจอมาได้นะครับ
เดี๋ยวบีมาโชว์ได้ป่ะโชว์ก่อนไหม
คนกล่องอาจารย์